สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Sugati Dotcom สุขกายสบายใจได้กำไรแน่นอนครับ ต้องไปที่ช่อง Sugati Dotcom เท่านั้นนะครับ วันนี้ผมจะสอนเทคนิคการ trade IQoption นะครับ ในช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีโดยประมาณนะครับ วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรามาลุ้นกันนะครับ ก่อนหน้านี้ผมมีทุนอยู่ สองพัน สามร้อย กว่าบาทนะครับ ผมตั้งเป้าไว้ที่ กำไร สามพัน ดังนั้นผมจะต้อง trade ให้ได้ ห้าพัน นะครับ มาลุ้นกันเลยว่าผมจะทำได้หรือไม่นะครับ ลงมาลงมาพี่กราฟลงมาเลย ลงมาลงมา ขึ้นไปเพื่อจะลงครับ สังเกตจับตาดูให้ดีครับ เดี๋ยวมันก็จะลงครับ แล้วลงมาลงมาลงมา ขึ้นสูงได้ก็ลงต่ำได้เช่นเดียวกันนะครับ จับตาดูให้ดีนะครับ ลงมาลงมา จระเข้อ้าปากครับ เทคนิคที่ คาดการได้แม่นยำที่สุดในโลกเช่นเดียวกันนะครับ เทคนิคขาลงครับ เอาลงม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 า วันนี้ผม trade คู่สกุลเงิน อี จี อี จี นะครับ มาลุ้นกัน จะถึง ห้าพัน ไหมเอ่ย กำไรต้องการแค่ สามพัน นะครับ ถึง ห้าพัน เมื่อไหร่หยุดครับ ลุ้นกันเลย ลุ้นกันเลย เอารอบต่อไปจะเป็นอะไรเอ่ย วิเคราะห์ก่อน ท่านใดสนใจเทคนิคการวิเคราะห์ก็ติดต่อทักไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้นะครับ ไม่ต้อง ไปลังเลสงสัยนะครับ ติดต่อได้ทันทีนะครับ เทคนิคดีๆรอท่านอยู่นะครับ trade หุ้นวันละนิดจิตแจ่มใสกำไรแน่นอนต้องที่ช่อง Sugati Dotcom เท่านั้นนะครับอ้าวเดี๋ยวจะขึ้นไปครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นไป ตามระบบครับ ตามระบบ เราวิเคราะห์แล้ว ทำกำไรได้อย่างแน่นอนไม่ขาดสายนะครับ ต่อเนื่องอย่างแน่นอนเอาขึ้นไปครับพี่กราฟขึ้นไปเลย เดี๋ยวจับตาดูที่นะครับ มันจะขึ้นแน่นอนครับ เราวิเคราะห์เรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องห่วง ขึ้นไปขึ้นไป เออ เชื่องหน่อย เชื่องหน่อยพี่กราฟ เชื่องดีมากเลยนะครับ อ่ะ ท่านใดสนใจก็เปิดใจ อ่า สี่พัน แล้วตอนนี้นะ ใช้เวลาไม่นานผมบอกแล้วว่าการนั่งแช่แพ้แน่นอน ผมจะไม่นั่งแช่ครับ พิชิตเป้าหมายอย่างรวดเร็ว อ้าว รอบต่อไปจะเป็นอะไรเอ่ย จะเป็นอะไรเอ่ย มาลุ้นกันเลย อ่า วิเคราะห์ก่อน วิเคราะห์ก่อน ดูกราฟ ดูอะไรให้เรียบร้อยนะครับ โอเค รอบไหนไม่มั่นใจเรายังไม่เอาครับ ยังไม่เข้าไปออเดอร์นะครับ ปล่อยมันผ่านไป ขึ้นไป อย่าขึ้นไป เออ ขึ้นไปเลย เดี๋ยวรอบหน้าเราจัด จัดแน่นอน อ้าว รอบนี้จระเข้อ้าปากครับ พันเปอร์เซ็นต์ ครับ รอบนี้เป็นของเรา ไม่มีอะไรจะขวางกั้นครับ จระเข้ได้อ้าปากแล้ว เราจะต้องชนะรอบนี้ พันเปอร์เซ็นต์ พันเปอร์เซ็นต์ ครับ ท่านใดสนใจเรียนรู้เทคนิคทักไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้มาเลยครับ อย่าไปหายใจทิ้ง อย่าไปคิดมากนะครับ เอาไปคิดเรื่องอื่นนะครับ การ trade หุ้น ไม่ใช่เรื่องที่จะต้องมาคิดมากนะครับ เพราะเรามีเทคนิคให้ท่านแล้ว ท่าน ตัดสินใจเปิดใจเดินตามนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ มาเรียนรู้ครับ ลงทุนเพียงน้อยนิด เพื่อชีวิตที่สดใสในวันข้างหน้านะครับ ท่านมา มาเลยครับ มาเลย ดีกว่าไร้ทิศทางในการ trade มือใหม่มือเก่าที่ไร้ทิศทาง เรียนเชิญครับ เรียนเชิญที่นี่ที่เดียวกับที่ช่อง Sugati Dotcom เท่านั้นนะครับ หลายคนหลายท่านนะครับ ผ่านการ trade มามากมาย แต่ เจอเส้นทางหายนะนะครับ ไม่มีทางที่จะเอาชนะมันได้ มาที่นี่ครับที่ช่อง Sugati Dotcom เท่านั้นนะครับ ท่าน ไม่ว่าท่านจะประสบการณ์มากมายแค่ไหนนะครับ แต่ท่านท่านไม่มีเทคนิคนะครับ ไม่มีทางที่ท่านจะประสบความสำเร็จในการ trade ได้ การเป็นนัก trade ที่ดีนั้นต้องรักษาวินัยให้ดีนะครับ อย่าโลภมาก โอเคครับ ขึ้นมา ห้าพัน แล้ว โอ้ ห้าพัน แล้วครับ เอาอีกสักหน่อยนะครับ เอาอีกสักหน่อย เรามั่นใจในเทคนิคครับ เอาอีกสักหน่อย เอารอบนี้จะเป็นอะไร รอบนี้จะเป็นอะไร เอาขึ้นไป ขึ้นไป รอบนี้จะเป็นอะไร โอเคครับ จระเข้อ้าปากครับ พันเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันครับ พันเปอร์เซ็นต์ เอารอบนี้ขอเป็นรอบสุดท้ายแล้วกันนะ ขอเป็นรอบสุดท้าย เออ เราจะไม่ประมาทนะครับ ประมาณตนนะครับ ประมาณตนนี่สำคัญนะ เออ บางคนก็ ทำเป็นน้ำล้นแก้วนะครับ ว่าตนเองนี่ นะ เรียนรู้มาหมดแล้วนะครับ เออ ให้แก้วมันว่างไว้ ว่างไว้นะครับ แล้วท่านก็เปิดใจซะ มาเรียนรู้เทคนิคนะ เออ วาง super ego ไว้ แล้วก็เปิดใจเดินเข้ามานะครับ มาเรียนรู้กัน นะ ปล่อยทิ้งไว้ นะ ไอ้ super ego นะ โอเคครับ ถึงยังโอเค พอแล้วครับ ไม่ไปต่อแล้วครับ ห้าพันเจ็ดร้อย แล้ว นะ แค่นี้ก็เกินเป้าแล้วครับ จริงๆต้องการกำไรแค่ สามพัน มันได้ สามพัน กว่านะครับ โอเค เริ่มต้นที่ทุน สองพัน เนาะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะ ท่านใดสนใจก็ติดต่อทักไลน์เข้ามานะ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ขอให้มีความสุขทุกท่านนะครับ เปิดใจ เปิดใจ มาเรียนรู้ที่นี่ที่เดียวที่ช่อง Sugati Dotcom เท่านั้น มาเลยครับ สวัสดีครับ